สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม 2564 การงาน การเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะ ให้คุณได้ไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆนะคะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ ท่านไหนที่ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีดำหรือสีเทานะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงาน เลือกใช้สีชมพูค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภต่างๆ เลือกใช้สีเขียววันนี้หลีกเลี่ยงสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ เริ่มกันเลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ วันอาทิตย์ที่ 7 นะคะวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม 2564 เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ เลข 2 นะคะ มาเลขเดียวเลข 2 ในเรื่องของการงานถือว่าวันนี้มันก็จะนิ่งๆหน่อยนะคะ ก็ทำในสิ่งที่เราเคยทำมาตลอดนั่นแหละนะบางท่านอาจจะมีการเริ่มแบบว่าอยากที่จะมีไอเดียใหม่ทดลองอะไรใหม่ๆบ้าง ก็เป็นช่วงที่กำลังพยายามที่จะหาข้อมูลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังดูเป็นการเริ่มต้นก็ต้องอดทนทำกันต่อไปนะในเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างสถานการณ์มันอาจจะดูนิ่งๆเรียบๆไปนิดนึง แต่ว่าก็จะประคองตัวได้ดีอยู่นะคะ ต้องขยันหน่อยนะ ในเรื่องของการเงินถือว่าวันนี้มันจะมีการใช้จ่ายที่เขาเรียกสนองความอยากตัวเองไปนิดนึง ใช้จ่ายตามอารมณ์ ไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการแบบ เตือนกันเล็กๆน้อยๆนะคะ จ่ายช็อปนะคะ พอดิบพอดีนะอย่าใช้ตามอารมณ์มากจนไปคือบางทีเราควบคุมไม่อยู่นะเอ้ยอยากได้อยากซื้อซื้อเลยเนี่ยโดยที่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพราะตอนนี้ฉันกำลังเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะพอดีพอดีก็แล้วกัน ความรักก็ดี คนโสดก็รู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะมีคนมาพูดมาคุยแล้วเราเองเราก็ถูกอกถูกใจนะคะ วันนี้มีโอกาสที่คุณจะได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุยแล้วมีความสุขสบายใจ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยนะบางท่านที่ยังรู้สึกแบบว่ายังมีแบบคิดถึงคนเก่าๆแฟนเก่าคนเก่านี่บางทีอาจจะได้รับข่าวคราวของแฟนเก่าวันนี้ก็ได้ อาจจะมีเพื่อนเนาะมาคุยให้ฟังว่าเนี่ยแฟนเก่าเธออย่างนู้นอย่างนี้อ่ะก็รู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งบางท่านถึงขั้นว่าอาจจะได้คุยกับคนเก่าก็ได้นะคะ แต่ว่าอนาคตจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูกันต่อไป ในส่วนของคนมีแฟนถือว่ารักกันดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันแล้วก็ชื่นมื่น ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งหรอกวันนี้ค่อนข้างที่จะ เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยและมีความสุขด้วยนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณ15นะคะ15เรื่องงานคนเกิดวันจันทร์วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างเรื่องงานเนี่ยทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจอาจจะเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์คุณเองคุณยังคงคล่ำเคร่งแล้วก็ยังคงมุ่งมั่นแล้วก็คาดหวังในเรื่องของการงานคือว่าหลายๆท่านหยุดแต่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณเองคุณก็แบบว่ายังวุ่นวายใจอยู่กับเรื่องของการงานอาจจะวุ่นวายใจในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมมันนิ่งจังเลยเงียบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องต้องคิดเอาเป็นว่าปล่อยวางบ้างปล่อยวางบ้างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่อารมณ์อยู่ที่ความคาดหวังของเราที่มันบางทีมันมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้ความสุขที่ควรจะมีในวันนี้มันเสียไปเพราะฉะนั้นลดความคาดหวังลงทำดีที่สุดแล้วก็ค่อยแบบใจเย็นๆรอผลลัพธ์มันก็แล้วกันนะคะ เรื่องของการเงินยังไปได้ดีแล้วก็ มีใช้มีจ่ายสบายๆคุณเองคุณวางแผนมาดีด้วยดังนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนการเงินที่คุณวางเอาไว้ค่ะ เรื่องของความรักจะตึงๆหน่อย ในส่วนของคนโสดนะคะบางทีอาจจะมีคนมาคุยแต่ว่ายังไม่ใช่สักเท่าไหร่สำหรับเราหรือคนโสดวันจันทร์บางท่านเราวุ่นวายเรื่องอื่นมากกว่ามันมีปัญหาชีวิตเรื่องอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเรื่องรักเรื่องจะมีคนคุยจะมีแฟนไหมนู่นนี่นั่นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยแล้วคุณก็ไม่สนใจ นะคะ คนมีแฟน ความสัมพันธ์จะตึงเครียดหน่อยบางทีอาจจะมีคำพูดคำจาบางอย่างไม่ว่าคำพูดเราหรือคำพูดเขานะคะมันทำให้แบบว่า ขัดอกขัดใจของกันและกันก็จะเหมือนกับอาจจะมีตึงๆกันบ้างหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆนะปัญหาเก่าๆที่แบบ มันทำให้วันนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดแล้วก็คืออาจจะเป็นอารมณ์เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ควบคุมคำพูดคำจาควบคุมอารมณ์ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณ1014ค่ะ1014เรื่องของการงานวันนี้ถือว่าดีนะคะมันจะมีโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆและคุณจะรู้สึกกับว่าคุณกระตือรือร้นนะคะกับช่องทางใหม่ที่มันเข้ามาอาจจะหาความรู้นะคะหาความรู้หาข้อมูลค่อนข้างเยอะวันนี้แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่าง มันเริ่มจะดีขึ้นละนะสิ่งที่มันยังคงหยุดนิ่งมานานมันจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวเริ่มขยับเริ่มให้เรามองเห็นว่าเดี๋ยวก็คงจะดีเดี๋ยวก็คงจะดีนะคะถือว่าวันนี้ เป็นอีกวันที่มีความก้าวหน้านะในขณะเดียวกันเราเองเราต้องพยายามผลักดันโอกาสของเราด้วยนะคะโดยรวมทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก การเงินดีคล่องตัวแล้วก็มีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งคุณเองคุณไม่ได้กังวลใจนะคะเดือดร้อนก็มีคนช่วยหรือบางทีอาจจะตัวเราเองแล้วก็แบบว่า ดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะได้วันนี้เงินสบายมาก ความรักนะคะยังไม่นิ่งเท่าไหร่คนโสดก็ดูเหมือนกับ อาจจะยังไม่เจอคนที่ชอบยังไม่เจอคนที่ใช่ชีวิตเราก็ยังคงทำงานแล้วก็พยายามประคับประคองชีวิตของตัวเองไปให้มันลงตัวมากที่สุดบางทีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณที่มันมีการปรับเปลี่ยนมากจนเกินไปทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเรามันยังไม่ลงตัวยังไม่พร้อมสำหรับที่จะแบบว่าต้องมาคบใครจริงจัง คนที่มีแฟนแล้วนะคะมันก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะวันนี้บางทีอาจจะมีอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ว่าเราหรือแฟนเรานะคะพยายามประคับประคองให้ดีหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกันนะคะยอมได้ก็ยอมอลุ่มอล่วยกันไว้ก่อนเน้นที่การประนีประนอมแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้มันแบบอยู่กับร่องกับรอยนะคะแต่โดยรวมก็ถือว่าอ่ะโอเคนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไร คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันพุธ 9216 9216 การงานวันนี้ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรหรือต่อให้มีปัญหาอู้ฉันจัดการได้สบายมากแล้วคุณเองคุณแบบ ลงตัวทุกอย่างวันนี้นะไม่เหนื่อยด้วยนะในเรื่องของการเงินก็ดีเช่นเดียวกันนะคะก็มีใช้มีจ่ายสบายๆนะไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรหรือบางทีเราจะคุยกับใครเรื่องเงินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จการเงินค่อนข้างราบรื่นเดือดร้อนก็ยังมีคนคอยช่วยอยู่นะคะมันเหมือนกับว่าพอเราเดือดร้อนเรื่องการเงินเนี่ยเอ่ยปากกับใครเราก็จะได้รับความช่วยเหลือ ส่วนความรักอ่ะอาจจะเครียดหน่อยคนโสดก็รู้สึกเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะออกแนวลบนะคะหรือบางท่านคือจริงๆถ้ามันมองบวกมันก็มองบวกได้แหละแต่ว่ามันเป็นการที่แบบว่าบางทีสมมติว่าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งคนโสดนะคะวันนี้อาจจะมีการแบบว่า ขอเป็นแฟนมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้คุณบอกว่าเราก็รู้สึกดีกับเขาหรอกแต่เราก็ตกใจแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันใช่เหรอมันเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็ต้องแบบว่าตั้งสติหน่อยนะคะมันเป็นไปได้ทั้งดีทั้งร้ายก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยหรือบางท่านถ้าอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะรู้สึกเหมือนกับ อยู่ดีๆเขาก็หันมาสบตาอะไรเงี้ยอาจตกใจกันไปนะคะในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังคุณก็รักกันดีแหละแต่วันนี้ต้องระวังอารมณ์ระวังคำพูดคำจาคือบางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันได้นะคำพูดงอนนะงอนหรือบางทีเราอาจจะแซวเล่นๆหรือบางทีเราพูดเราไม่คิดว่าเขาจะโกรธจริงแต่บางทีเขาโกรธจริงจังขึ้นมาอ้าวนะไม่ได้หวังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นบานปลายขนาดนั้นอันนี้เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันอะวันนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ154 154 ในเรื่องการงานวันนี้ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถที่จะประคับประคองไปได้นะไอเดียใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มทำเนี่ยถือว่าเริ่มได้นะคะเริ่มได้แล้วก็น่าจะทำด้วยนะโอกาสใหม่ๆเข้ามาขอให้ตอบรับแล้วก็พยายามที่จะผลักดันการงานของเราให้เป็นไปในทิศทางที่มันพัฒนานะคะคือบางทีมันก็จะนิ่งแล้วก็พัฒนาช้าไปนิดนึงแต่อย่าท้อนะ มันจะสำเร็จอยู่นะคะแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นว่าเราทำได้นะคะ เรื่องการเงินนี่ก็ยังแบบก็มีปัญหาอยู่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่วันนี้ต้องบอกว่าประคองตัวนะคะประหยัดใช้ประหยัดจ่าย จ่ายเท่าที่จำเป็นนะหรือถ้าเรามีปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีอาศัย ความช่วยขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยได้หรอกก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะประคับประคองไปก่อนมันไม่นิ่งเท่าไหร่ ความรักคนโสดแม่หมอมองว่าบางทีอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้นะสเปคเลยแต่มันไม่ค่อยไปไหนมาไหนบางทีอาจจะคุยกันแต่ว่าก็คุยเรื่องอื่นคุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเรารู้สึกว่าเราชอบคนคนนี้จังเลยเนี่ยเหล่มานานแล้วพยายามจะคุยกับเขาแต่ท่าทีเขายังเหมือนเดิมนะคะมันก็เลยนิ่งไม่คืบหน้าส่วนบางท่านนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีคนโสดก็ทำแต่งานสนใจแต่งานไม่สนใจความรักเลย คนที่มีแฟนแล้วนะคะไม่ค่อยหวานไม่โรแมนติกต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างสนใจเรื่องของตัวเองก็ส่วนใหญ่ก็เป็นงานนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ต่อให้คุณทำงานหรือคุณมีเรื่องอื่นที่คุณต้องทำแต่ว่าอย่าหลงลืมกันและกันนะคะนัดกินข้าวหรือทำอะไรที่มันแบบทำกิจกรรมร่วมกันหรือบางทีมีหวานหวานบ้างเซอร์ไพรส์บ้างให้ความรู้สึกมันกระเพื่อมขึ้นหน่อยไม่ใช่นิ่งจนเกินไปนะคะอันนี้ฝากคนเกิดวันพฤหัสบดีไว้เลย คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณ893ค่ะ893เรื่องของการงานวันนี้ดีนะคะมันอาจจะนิ่งๆไปหน่อยแล้วคุณก็ยังทำแบบเดิมที่เคยทำมาโดยตลอดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่บวกมันก็กำลังค่อยๆพัฒนามั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเหนื่อยแต่ก็อดทนแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขแม่หมอมองว่าคุณมีความหวังคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหนื่อยนะคะฉันทำงานได้ตลอดและทำได้ทั้งวันขยันดีจังเลยวันนี้ ในส่วนของการเงินก็ถือว่ามีใช้มีจ่ายสบายๆวันนี้ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการกินนะคะไม่ใช่กินปกตินะกินพิเศษ <laughs> สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะกินพิเศษอาจจะมีงานเลี้ยงนะคะไม่ว่าเลี้ยงข้างนอกบ้านหรือบางทีเลี้ยงในบ้านนะคะมีปาร์ตี้มีงานอะไรกันก็อ่ะโอเคละอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าปกติแต่คุณเองคุณพอใจคุณมีความสุขนะคะสบายใจมากวันนี้เรื่องเงินเงินทองทอง ความรักก็ดี คนโสดมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าถ้าคุณมีคนคุยอยู่แล้วนะ วันนี้อาจจะตกลงปรงใจกันว่าเราเป็นแฟนกันเถอะ อาจจะได้เริ่มเปิดตัวนะคะ เปิดตัวคนที่คนคุย เปิดตัวกับใคร เปิดตัวกับสาธารณชน เปิดตัวกับเพื่อนฝูง กลุ่มเพื่อนอานัดเพื่อน เดี๋ยววันนี้ฉันพาเพื่อนไป เพื่อนสนิทอย่างเงี้ยนะ เพื่อนก็คือพอเราไปก็รู้แหละว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทจ้า แฟนนั่นแหละ เปิดตัวค่ะวันนี้ สำหรับท่านที่ โสดและไม่มีคนคุยวันนี้ถ้าสมมติว่าเขามีนัด นะคะมีนัดมีงานเลี้ยงมีโน่นนี่นั่นแล้วเราไปออกงานเข้าสังคมนะคะวันนี้ มีโอกาสเจอคนถูกใจแล้วก็จะมีมิตรภาพดีๆตามมานะคะวันนี้อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะคะออกไปข้างนอกแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะโควิดยังอยู่นะ ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วนะคะถือว่าวันนี้ดีความสัมพันธ์ดีนะคะชื่นมื่นได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันกระหนุงกระหนิงนะอาจจะมีนัดเที่ยวนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงโอ้ชื่นมื่นค่ะ มีความสุข มาดูคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณ13อันนี้มาหลายตัวเลข13 10แล้วก็20นะคะ13 10แล้วก็20การงานในวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะออกแนวแบบว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันเหมือนกับว่าบางทีเราอยากทำงานนี้ให้เสร็จมันก็ไม่เสร็จมันไปช้าตรงไหนก็ไม่รู้นะหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแบกงานเยอะเกินไปก็ได้งานอาจจะเสร็จไม่ทันหรือว่ามันมีปัญหาที่ต้องไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะดูแลให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็มีการจัดแบ่งงานกันแบ่งความรับผิดชอบให้ดีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมันต้องมีการปรับแก้หรือเปล่านะคะสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังก็จะมีเครียดมีคิดมากเล็กน้อย <laughs> มีคิดมากแต่ว่าก็ต้องพยายามกันต่อไปนะคะใกล้ละนะคะคำตอบหรือความชัดเจนในเรื่องงานของคุณก็ใกล้จะมาละนะเริ่มเห็นแววว่ามันคงจะจบเร็วๆนี้แหละจบหมายความว่าชัดเจนเรารู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนยังไงนะคะทีนี้ในส่วนการเงินก็ยังหนักหน่วงอยู่นะก็แบกภาระค่อนข้างเยอะรายจ่ายเยอะก็เหนื่อยพอสมควรนะคะวันนี้ประคองตัวไป ในส่วนของความรักคนโสด วันนี้นะมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบรักแรกพบ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเหมือนกับรู้จักกันมานานแสนนานมันจะเป็นอะไรลักษณะนั้นเลยทีเดียวนะคะหรือไม่บางคนก็อาจจะเป็นแบบว่าแฟนเก่าคนเก่าเพื่อนเก่าไม่ได้คุยกันนานแล้วมาเจออีกทีแต่ก่อนไม่ได้คิดอะไรนะวันนี้พอมาเจอกันได้คุยกันเฮ้ยรู้สึกถึงความพิเศษนะมันจะเป็นอะไรลักษณะนั้นไม่ตั้งตัวมาก่อนนะคะก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ววันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ บางท่านคบกันมานานคุยกันมานาน วันนี้อาจจะตกลงกันแล้วว่าเราต้องมั่นแล้วนะ เราต้องแต่งงานแล้วนะนะคะ หรือบางทีท่านไหนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า มันดูความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ วันนี้มีโอกาสจะได้พูดคุย มีโอกาสจะได้เคลียร์ได้สะสางนะคะ ได้มาคุยกันว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นไปในทิศทางไหน ข้อสรุปจะชัดเจนมากขึ้นในวันนี้ คุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการนะคะ เรียบร้อยนะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีทุกท่านเลยนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ